君になりたいにゃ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 の泣いて走り出せ。これじゃ知りたくない世の身勝手に愛も希望も。
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ผม MASTER ฮะก็มาอยู่กันในทางด้านของหน้าเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะมาในส่วนของการ diff ไฟล์ EXE เนาะเพราะว่ามีคนหลายคนขอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะทั้งใน FanPage และก็ในคอมเมนต์นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ FanPage ลิงก์อยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ตรงคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้เลยเนาะก็ถ้าใครต้องการที่จะสนับสนุนผมให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปก็สามารถ donate มาได้ทาง True Money Wallet ตรงเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะผมก็ใครที่ต้องการตัวเกมตัวไฟล์ก็เหมือนเดิมนะผมจะแปะคลิปแรกเอาไว้ตรงตัว i มุมบนขวาก็ขึ้นไปคลิกกันได้เลยนะผมซึ่งแนะนำว่าให้ไปในช่องผมเลยไปกดตรง playlist ผมจะมีคลิปวิดีโอสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะผมอ่ะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ไฟล์ที่จำเป็นนะผมจะมีทั้งหมด 4 ตัวเนาะจะมี EXE diff มีไฟล์ log มี Nemo Master แล้วก็มี Service นะผมส่วนตรงนี้เป็นตัวเกมทดลองเนาะก็อันนี้เป็นตัวเกมที่ผมเพิ่งจะแตกไฟล์ออกมาจาก ลิงก์ดาวน์โหลดที่ผมให้ไปนั่นแหละก็คือตัวเกมสดๆในเวอร์ชันของผมเนาะก็สำหรับEXE diff ที่ผมจะใช้ในครั้งนี้นะผมจะเป็นเวอร์ชัน 2018 0620E นะผมรีด้วยนะ ก็ผมจะแจกไปให้ด้วยเลยเนาะถ้าสมมติคุณไปใช้เซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมอื่นที่ไม่ใช่ตัวเกมผมก็มีวิธีการเช็ค EXE ง่ายๆนะผมก็คือการไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนาะแล้วก็มาทางด้านของSCR ไปที่ config แล้วก็มาที่ Package ตรงนี้นะผมคุณจะเปิดด้วย Visual Studio Code ก็ได้ หรือว่าจะเปิดด้วย Notepad++ ก็ได้นะผมเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วถ้าผมมันจะมีตัวเลขตรงนี้ผมที่เขียนว่า 2018 0620 ตรงนี้คือเวอร์ชัน EXE ของคุณเนาะคุณสามารถเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้ แล้วก็ทำการ diff ตาม EXE ที่คุณได้มาคุณเปลี่ยนได้เลยตรงนี้ตรงๆนะผมแต่ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนคุณต้องทำการ compile server ใหม่นะผมก็คือการเข้าไปที่ reathena.sln แล้วก็ compile ใหม่เนาะถ้าว่าคุณไปเปลี่ยน SCR แต่ถ้าว่าคุณใช้ตัวเกมผมมันก็จะเป็นเวอร์ชัน new แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปยุ่งอะไรกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนาะเพราะฉะนั้นผมขอทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ตั้งไว้ก่อนสักครู่เดียวนะฮะโอเคนะผมสำหรับ 4 ไฟล์นี้ผมลืมบอกนะคือให้คุณสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยในลิงก์เนาะก็อยู่ในเว็บไซต์เหมือนเดิมที่เดิมเหมือนกับทุกๆทีที่ผมแจกให้ไปเนาะก็ข้ามโฆษณาเข้าเว็บไซต์แล้วก็ไปกดตรงรวมลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับผมโอเคก็ขั้นแรกเลยนะผมวิธีการทำนะผมให้มาตรง Nemo Master เนาะก็กดเข้ามาเลยแล้วทำการกดเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำการเปิดโปรแกรม Nemo ขึ้นมานะผมมันก็จะเป็นรูปปลา Nemo อย่างนี้นี่แหละผมปุ๊บหลังจากนั้นนะผมให้คุณมาตรง browse อันแรกนะผมกดขึ้นมา ให้คุณเลือกไปทางด้านส่วนของ EXE diff นะผมคลิกไปตรง EXE diff ตัวนี้เลยที่ผมแจกให้ไปเวอร์ชัน2018 0620 E reg EXE RE นะผมก็กด Open ไป แล้วก็กด yes ไปฮะหลังจากนั้นให้คุณทำการกด load silent ฮะ เมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้เสร็จสิ้นแล้วนะผม วิธีง่ายๆแล้วผมคือผมจะแจกเป็น log ไปให้ผมให้คุณทำการกดโหลดโปรไฟล์ หลังจากนั้นก็ให้ไปตรง มาตรงนี้ผมมาตรง log ที่ผมแจกให้นะผมเข้าไป ผมจะเขียนไว้ว่า ragfull.log เนาะให้คุณทำการคลิกเข้าไป กด open ขึ้นมา แล้วก็กด โอเค ไปทั้งหมดเลยนะผม โอเคไปรัวๆเลย มันขึ้นอย่างนี้ก็อย่าตกใจนะผมกดไปเลย โอเค จึ๊บก็โอเคอย่างเดียวฮะไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ ปึ๊บ ก็เมื่อคุณกดโอเคมาทั้งหมดแล้วนะผมขั้นตอนต่อไปขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ custom อะไรในตัวเกมนะผมก็คุณสามารถอ่านตามภาษาอังกฤษตรงนี้ได้เลย ว่ามันแปลว่าอะไรคุณลองแปลได้เลย คุณอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปในตัวเกมของคุณ อย่างเช่น Chat Color GM แชทของ GM จะเป็นสีอะไร สมมติผมเปลี่ยนสีแดงเนาะก็กดโอเคไป ต่อไปนะผมในส่วนที่ทุกคนต้องการกันมากที่สุด คือส่วนของด้านของCustom Windows Title ตรงนี้ผมให้คุณทำการติ๊กขึ้นมา คุณสามารถตั้งชื่อได้เลยว่าคุณจะตั้งชื่อตัวเกมคุณว่าอะไร มันก็จะขึ้นโชว์ใน Task Manager แล้วก็ขึ้นโชว์แล้วผมด้านบนหัวมุมแล้วผมว่าตัวเกมนี้ตัวเกมเราผมจะตั้งชื่อว่า MTC เนาะ MTC H ก็ได้อะแล้วโอเคไป ในส่วนที่เหลือนี่ก็แล้วแต่คุณจะ custom เลยนะคุณสามารถไปอ่านเอาเองได้เลย ผมให้ไฟล์ log ที่จะไม่ทำให้ตัวเกม Error ไปแล้วนะผมก็แค่กดไฟล์ log ที่เหลือก็ไป modify กดเอาเราเอง ถ้าอ่านใน Error ก็แค่ติ๊กออกก็แค่นั้นนะครับผมก็ให้คุณทำตามไฟล์ log ที่ผมให้ไปเลยนะครับผมอ่ะ เมื่อทำอย่างนี้เสร็จสิ้นนะผมอ่ะก็ให้ทำการกด apply the select ไปเลยนะครับผมปุ๊บThe patch has been applied หลังจากนั้นคุณก็ปิดโปรแกรม Nemo ไปได้เลยเนาะ ให้คุณมาตรง exe diff คุณก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีไฟล์ exe ตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะผมคุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะผม rename ฮะ ตั้งชื่อว่า mtch เนาะอ่ะตั้งชื่อนี้ ก็ทำการ copy มันออกมา หลังจากนั้นให้คุณมาทางด้านของตัวเกมทดลอง แล้วก็โยนลงไปเลยนะฮะปึ๊บ เมื่อโยนมาเสร็จสิ้นแล้วคุณลองกดเปิดดูฮะแป๊บหนึ่งหน้าจอมืด ต้องขออภัยกันด้วยนะผมเมื่อกี้ตัวเกมมีปัญหานิดนึงนะผมลืมลบ dgb help.dll แล้วก็ตอนลบเสือกไปลบ data.ini ด้วยนะครับก็เลยเจ๊งฮะเมื่อกี้ตัวเกมก็กลับกันมาใหม่เพิ่งแตกไฟล์ตัวเกมออกมาใหม่อันนี้เป็นไฟล์ตัวเกมสดๆเลยนะเดี๋ยวลองเข้าให้ดูเลยอ่ะ นี่ปึ๊บเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่า เป็นไฟล์ตัวเกมแบบ สดมากๆเลยฮะก็ที่คุณเห็นทั่วไปอะสตาร์ทเนี่ยทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมเนาะก็หลังจากนั้นคุณทำการกด Ctrl V โยน MTCH อันนี้ลงมานะผมหรือว่าที่คุณตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่เนาะกดคลิกเข้าไป กด yes เข้าไปนะผมปึ๊บจอดำไปหนึ่งอ่ะ สิ่งแรกที่คุณจะเจอคือ error ฮะ error ct twitter data mrg create instance นะผมก็ให้คุณกดโอเคไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับที่แบบสมมุติคุณไป diff ตัวเกมอื่นมาแล้วเจอ error นี้เนาะผมก็จะอธิบายให้ฟังเลยว่า มันเกิดจากทางด้านของ service ฮะคือมันไม่มี service ภาษาที่คุณต้องการนะผมก็ ให้คุณกลับมาตรงไฟล์ที่ผมแจกผมมาทางด้านของ service ฮะ คลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ lua file 514 copy มันมาเลยฮะ มันทำการ copy lua file 514 มาแล้วให้มาที่ตัวเกมฮะ แล้วก็ไปที่data ฮะ แล้วก็โยนปึ้งลงไปเลยฮะ แค่นี้ฮะ เมื่อคุณโยนลงไปเสร็จแล้วให้คุณทำการกด คลิกเข้าไปในตัวเกมเลยฮะปึ๊บ รอสักครู่ฮะ จอจะดำแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวเกมเข้าได้ปกติทันทีนะผมก็กดโอเคไป2รอบ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสจะทดสอบเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ดู ปึ๊บ โอเค เซิร์ฟเวอร์ทุกอย่างเข้าได้ปกตินะผมคุณสามารถปรับแต่งทางด้านของฟอนต์ความใหญ่ของตัวหนังสือได้ คุณสามารถปรับได้หลายอย่างเลยนะผมก็ตามที่ผมให้ดูใน Nemo Master นะผมก็ให้เป็นแค่ log เบื้องต้นทำยังไงให้มันไม่ error นะผมแล้วก็ให้ทางด้านของตัว service ไปเพื่อไม่ให้มันเดอ error ตรงนั้นนะผมอ๋อก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะผมมันก็มีแค่นี้จริงๆแหละการ diff ไฟล์ EXE ก็สำหรับคนที่ต้องการ modify อะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปติ๊กได้ใน Nemo Master เนาะจะติ๊กเพิ่มจะติ๊กลดหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่นะผมแต่ถ้าเกิดคุณติ๊กขึ้นมาแล้วมัน error มันใช้งานไม่ได้ก็ ให้ทำการ โหลดขึ้นมาใหม่แล้วก็ใส่ log เข้าไปใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้วก็ modify ซ้ำๆไปผมทุกอย่างเกิดจากการทดลองทั้งนั้นนะผมถ้าคุณต้องการที่จะทดลองอะไรก็ ให้ลองกันเอาเองนะผมใน Nemo Master เนาะผมจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดผมจะอัดเป็นไฟล์ zip ให้คุณแตกไปเลยหน้าตาจะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมอยู่ในเว็บไซต์นะผมเข้าไปกดได้นะผมวิธีการกดก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละดูคลิปแรกๆมา โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย see you again นะผม ปิว